สวัสดีครับ เคยเป็นกันไหมครับ เวลาได้กลิ่นอะไรบางอย่าง แล้วจู่ๆภาพความทรงจำเก่าๆ ก็แวบขึ้นมาในหัวเลย หรือบางทีความคิดหนึ่งมันก็พาเรากระโดดไปสู่อีกความคิดหนึ่งได้แบบไม่รู้ตัว เอ๊ะ แล้วปรากฏการณ์พวกนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันนะ เรื่องทั้งหมดนี้แหละครับ มีคำอธิบายด้วยหลักการที่เรียกว่า แนวคิดความสัมพันธ์เชื่อมโยงหรือ Associationism เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่คำถามสำคัญข้อนี้เลย ความคิดหนึ่ง มันนำไปสู่อีกความคิดหนึ่งได้ยังไงกันแน่ นี่เป็นเหมือนปริศนาชิ้นใหญ่เลยนะครับ ที่นักจิตวิทยายุคแรก ๆ เขาพยายามหาคำตอบกัน แล้วก็เป็นหัวใจสำคัญของแนวคิด Associationism ที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ แนวคิดความสัมพันธ์เชื่อมโยงหรือ Associationism ถ้าจะอธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะครับ มันก็คือแนวคิดที่ว่ากระบวนการทางจิตใจของเราเนี่ย มันทำงานโดยการเชื่อมโยงเรื่องราวหนึ่ง เข้ากับอีกเรื่องราวหนึ่งที่ตามมานั่นเองครับ คือมันไม่ใช่แบบสำนักคิดเป๊ะๆที่มีกฎตายตัวอะไรแบบนั้นนะครับ แต่เป็นเหมือนหลักการหลักหลักการสำคัญเลยที่นักคิดหลายคนใช้เป็นแกนในการอธิบายการทำงานของจิตใจของเรา สำหรับวันนี้เราจะไปดูกันว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มต้นยังไง จากนั้นก็จะไปทำความรู้จักกับ สาม คนสำคัญเลยครับ แฮร์มัน เอ็บบิงเฮาส์ อีวาน พาฟลอฟ และเอ็ดเวิร์ด ทอนไดค์ก่อนจะมาดูกันว่าสิ่งที่พวกเขาทิ้งไว้ให้เรามันคืออะไร โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยค่ะ จุดเริ่มต้นของมันกับการเดินทางจากแค่แนวคิดปรัชญามาสู่การทดลองทางวิทยาศาสตร์ คือจริงๆ แล้วเนี่ย ไอเดียเรื่องการเชื่อมโยงความคิดเนี่ย มันมีมานานมากแล้วนะครับ ย้อนไปได้ถึงยุคอริสโตเติลยุคของเดวิดฮิวมเลยทีเดียว แต่ตอนนั้นมันก็ยังเป็นแค่แนวคิดเป็นปรัชญาอยู่ จนกระทั่งมีนักจิตวิทยารุ่นใหม่นี่แหละครับ ที่บอกว่า เฮ้ย ไม่ได้ละ ต้องเอามาพิสูจน์ในห้องแลบให้เห็นกันจะๆไปเลย และคนแรกเลยนะครับ ที่หาญกล้ามากๆ ที่จะหยิบเอาเรื่องที่มันซับซ้อนสุดๆ อย่างความจำของเราเนี่ย มาวัดผลกันแบบจริง ๆ จังๆ ในทางวิทยาศาสตร์ คนนั้นก็คือแฮร์มัน เอบบิงเฮาส์ครับ ลองนึกภาพตามกันดูสิครับว่ามันท้าทายขนาดไหน คือความจำเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆเลยนะ แถมยังมองไม่เห็นอีกต่างหาก แล้วแบบนี้จะเอามาศึกษาแบบวิทยาศาสตร์ได้ยังไงล่ะ เนี่ยแหละครับ คือโจทย์ข้อใหญ่เบิ้มที่เอบบิงเฮาส์ตั้งใจว่าจะต้องแก้ให้ได้ แล้ววิธีที่เขาใช้เนี่ยนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าสุดยอดมาก คือเขาใช้ตัวเองเนี่ยแหละครับ เป็นหนูทดลองคนเดียวเลยนะ นานถึง ห้า ปีเต็ม แล้วเครื่องมือที่เขาใช้ก็ฉลาดมากครับ เขาใช้สิ่งที่เรียกว่าพยางค์ไร้ความหมาย เช่น เจ เอ็น ดี อะไรแบบนี้ ทำไมต้องทำแบบนั้น ก็เพื่อไม่ให้ความทรงจำเก่าๆของเรามาปนเปื้อนไงครับ จากนั้นเขาก็จะท่องท่องท่อง แล้วก็คอยทดสอบตัวเองไปเรื่อยๆ ว่าเวลาผ่านไปจำได้แค่ไหน ทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะดูการสร้างความเชื่อมโยงของสมองแบบเพียวๆเลย และผลที่ได้จากการทดลองที่แสนจะทรหดของเขานี่แหละครับ มันกลายเป็นการค้นพบที่พลิกวงการไปเลย นั่นก็คือกราฟการลืมของเอบบิงเฮาส์กราฟนี้มันบอกเราว่า พอเราเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับ ตอนแรกเลยเราจะลืมเร็วมาก แต่พอผ่านไปสักพัก อัตราการลืมมันจะค่อยๆ ช้าลงช้าลง จนค่อนข้างคงที่ ซึ่งไอเดียนี้เนี่ยโอ้โห กลายเป็นพื้นฐานสำคัญของวงการจิตวิทยามาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ เอาละครับ จากเรื่องความจำเรามาต่อกันที่ผู้บุกเบิกคนถัดไปกันเลย อีวานพาฟลอฟ ที่มาพร้อมกับการค้นพบที่โด่งดังมากๆ ซึ่งจะว่าไปแล้วมันก็เกิดขึ้นจากความบังเอิญนิดๆนะครับ ตอนที่เขากำลังศึกษาระบบย่อยอาหารของสุนัขอยู่ เรื่องของเรื่องก็คือ พาฟลอฟเป็นคนช่างสังเกตมากครับ เขาสังเกตเห็นอะไรแปลกๆ คือเจ้าหมาในการทดลองของเขาเนี่ย มันเริ่มน้ำลายไหลตั้งแต่ยังไม่เห็นอาหารเลยนะ แค่ได้ยินเสียงฝีเท้าคนเอาอาหารมา อ้าว น้ำลายมาซะแล้ว จุดเล็กๆ นี่แหละครับ กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย สิ่งที่พาฟลอฟค้นพบเนี่ยนะครับ เราเรียกกันว่าการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิก พูดง่ายๆ มันก็คือกระบวนการเรียนรู้ที่เกิดขึ้น เวลาที่เราเอาของสองอย่างมาอยู่คู่กันบ่อยๆ ซ้ำๆ จนสมองมันเชื่อมสองอย่างนี้เข้าด้วยกัน แล้วมันทำงานยังไงนะหรอครับ คืออย่างนี้นะครับ ตอนแรกเลย ถ้าเอาอาหารให้หมา หมามันก็น้ำลายไหล อันนี้ปกติ แต่ถ้าสั่นกระดิ่งเฉยๆ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทีนี้พาฟลอฟก็เลยลองใหม่ครับ เขาเริ่มสั่นกระดิ่งแล้วค่อยให้อาหาร ทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ ซ้ำไปซ้ำมา แล้วผลลัพธ์ก็คือ ในที่สุดแค่ได้ยินเสียงกระดิ่งอย่างเดียว โห หมาน้ำลายไหลแล้วครับ นี่แหละ สมองของมันสร้างการเชื่อมโยงขึ้นมาเรียบร้อย มาถึงคนสุดท้ายในทริปนี้ของเราแล้วครับ เอ็ดเวิร์ด ทอนไดค์คนนี้จะเปลี่ยนมุมมองไปอีกแบบเลย เขาจะไปโฟกัสที่ว่าเราเรียนรู้จากผลลัพธ์ของสิ่งที่เราทำได้ยังไงกัน การทดลองของทรอนไดค์เนี่ยก็คลาสสิกไม่แพ้กันเลยครับ เขาใช้สิ่งที่เรียกว่ากล่องปริศนา คือเขาจะเอาแมวไปใส่ไว้ในกล่อง แล้วเจ้าแมวเนี่ยต้องหาวิธีเปิดประตูออกมาให้ได้ เพื่อจะมากินอาหารที่อยู่นอกกล่อง ทอนไดค์ก็นั่งเฝ้าดูเลยครับว่า เอ๊ะมันเรียนรู้ที่จะออกมาได้ยังไงนะ ซึ่งกระบวนการนี้แหละครับ ที่เราเรียกว่าการเรียนรู้แบบลองผิดลองถูก แล้วจากการเฝ้าดูแมวลองผิดลองถูกนี่แหละครับ ทอนไดค์ก็ได้ข้อสรุปที่สำคัญมากๆออกมา นั่นก็คือกฎแห่งผล ซึ่งกฎนี้บอกไว้ว่าการกระทำอะไรก็ตามที่ให้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจ ก็มีแนวโน้มที่จะถูกทำซ้ำอีกในสถานการณ์เดิม หรือถ้าพูดภาษาบ้านๆเลยก็คือทำอะไรแล้วมัน work ทำแล้วได้รางวัล เราก็จะอยากทำสิ่งนั้นอีก ง่ายๆ แค่นี้เลยครับ เอาล่ะครับ แล้วทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย นักคิดทั้ง สาม ท่านนี้เขาทิ้งอะไรไว้ให้เราบ้าง เรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันหน่อยดีกว่าครับ พอมาดูในตารางนี้ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นเลยนะครับ เริ่มจาก Ebbinghaus ที่ไปเจาะลึกเรื่องความจำจนได้เรื่องกราฟการลืมออกมา ต่อมาก็ Pavlov ที่ไปศึกษาปฏิกิริยาตอบสนอง จนได้แนวคิดเรื่องการวางเงื่อนไข และสุดท้าย Thorndike ที่มาโฟกัสเรื่องการกระทำจนได้กฎแห่งผล จะเห็นว่าทั้ง สาม คนเนี่ยศึกษาคนละเรื่องเลยนะ แต่ทั้งหมดก็มาบรรจบกันที่การสร้างความเชื่อมโยงในสมอง ซึ่งก็คือเสาหลักของแนวคิด Associationism นั่นเอง งานของทั้ง สาม คนนี้มีความสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เพราะมันกลายเป็นเหมือนอิฐก้อนแรก เป็นรากฐานสำคัญให้กับแนวคิดที่ยิ่งใหญ่ต่อมาอย่างพฤติกรรมนิยม แล้วก็เปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับการเรียนรู้ ความจำและพฤติกรรมไปเลย ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องในอดีตนะครับ ทุกวันนี้หลักการของพวกเขาก็ยังถูกเอาไปใช้เยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะในห้องเรียน หรือแม้แต่ในการบำบัดทางจิตวิทยาก็ตาม สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ไปลองคิดกันดูเล่น ๆ นะคะว่า ไอหลักการเรียนรู้พื้นฐานที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันของเราตรงไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการพยายามสร้างนิสัยใหม่ๆให้ตัวเอง หรือแม้แต่ความกลัวบางอย่างที่เราก็ไม่รู้ว่ากลัวทำไม บางทีคำตอบของเรื่องพวกนี้ อาจจะซ่อนอยู่ในหลักการที่เราเพิ่งทำความรู้จักกันไปในวันนี้ก็ได้นะครับ